ก่อนเข้ารายการวันนี้ผมและทีมงานรายการอันดามันทีวี ดอทคอม ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ไทยครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าจะผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วก็ตาม ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ในขณะที่หลายๆท่านได้กลับบ้านไปรดน้ำขอพรญาติผู้ใหญ่ หรือเที่ยวพักผ่อนช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์กับครอบครัวนั้น ผมและทีมงานอันดามันทีวียังคงตั้งหน้าตั้งตาผลิตรายการ เพื่อที่จะนำเรื่องราวดีๆ มีสาระมาฝากทุกท่านสำหรับในอาทิตย์นี้นั้นเรื่องราวที่นำมาฝากส่วนหนึ่งคงจะไม่พ้นบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์และกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ต แต่ที่ทีมงานอยากให้ทุกท่านได้ติดตามชมเป็นพิเศษคือรายงานพิเศษประจำสัปดาห์ เพราะเรื่องราวที่จะนำเสนอนั้นเป็นเรื่องของคนภูเก็ต ซึ่งได้รับก่อนใครในประเทศ แน่นอนครับว่าต้องเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว สิ่งที่เราจะนำเสนอนั้นคือสิ่งใด ไปติดตามพร้อมกันในช่วงรายงานพิเศษประจำสัปดาห์ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดภูเก็ตในแต่ละปีนั้น มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น หากมองในเรื่องดีนั้นสิ่งที่ชัดเจนคือรายได้เข้าประเทศจำนวนมาก แต่อีกด้านหนึ่งนักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็นำมาซึ่งปัญหาอาชญากรรมหลากหลายประเภท ทั้งที่นักท่องเที่ยวเป็นผู้ถูกกระทำ และปัญหาที่นักท่องเที่ยวเหล่านั้นเองเป็นผู้กระทำให้เกิดขึ้น ตัวแปรสำคัญที่ทำให้ปัญหาอาชญากรรมของภูเก็ตยังคงสูงขึ้น คือปัจจุบันภูเก็ตมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม และภาษา เนื่องจากการเข้ามาตั้งหลักปักฐานประกอบอาชีพ ทำให้เกิดช่องว่างให้มิจฉาชีพเข้ามาแฝงหาผลประโยชน์ อีกทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนั้น ยังคงมีไม่เพียงพอ ถึงแม้จะมีการเพิ่มจำนวนและปรับแผนวางมาตรการเข้มข้นยังไงแต่ก็ยังไม่ทั่วถึง และทุกครั้งที่เกิดเหตุขึ้นกับชาวต่างชาติ ก็ต้องยอมรับว่าความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาของเจ้าหน้าที่ตำรวจในบางพื้นที่ ในภาษาที่จำเพาะนั้นแทบไม่มี จึงเป็นอุปสรรคสำคัญ ทำให้เกิดความล่าช้า จนกลายเป็นความอ่อนด้อยของการดูแลความปลอดภัย และการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเองก็มีหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวโดยตรงแต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องกำลังพล ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ถึงแม้จะมีการอบรมแต่งตั้งอาสาสมัครคอยช่วยเหลือแล้วก็ตาม สิ่งเหล่านี้เองก็ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่น ในสายตาของชาวต่างชาติตลอดมา และจากเหตุนี้เองทำให้พันตำรวจเอกสุภเสฏฐ์โชคชัย รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว ได้มีแนวคิดริเริ่มในการนำเครื่องมือทางเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้งาน เพื่อให้การติดต่อจากนักท่องเที่ยว ก่อนและหลังเกิดเหตุมีความรวดเร็ว และแม่นยำมากขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีที่ว่านี้คือแอปพลิเคชัน หนึ่งหนึ่งห้าห้า บนมือถือ สำหรับแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นบริการใหม่ล่าสุดจากตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ต เพื่อให้ผู้ใช้ที่เป็นนักท่องเที่ยวสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้สะดวกรวดเร็ว และเจ้าหน้าที่เองสามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
ในส่วนของแอปพลิเคชัน หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผ่านทาง App Store นะครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ ก็เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วเนี่ย เมื่อมีการแจ้งเหตุเนี่ยนักท่องเที่ยวแจ้งเหตุเข้ามาเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน หรือผ่านทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ ข้อมูลของนักท่องเที่ยวนะครับ ได้แก่ชื่อ ได้แก่ตำแหน่งที่อยู่นะครับ หมายเลขพาสปอร์ตหรือรายละเอียดต่างๆ ส่วนตัวก็จะมาปรากฏที่หน้าจอที่เป็นส่วนปฏิบัติการอยู่ที่ตำรวจท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ ก็แสดงข้อมูลขึ้นมาทั้งหมดทำให้เราสามารถทราบได้ในทันทีนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ เพราะบางครั้งปัญหาของการปฏิบัติงานเนี่ยคือนักท่องเที่ยวแจ้งเหตุเข้ามาแล้วก็บางครั้งอาจเราอาจจะสื่อสารหรือว่านักท่องเที่ยวไม่รู้จุดที่ตัวเองอยู่ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ที่ไม่สามารถระบุจุดที่จะสามารถเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้นะครับ
โดยแอปพลิเคชัน หนึ่งหนึ่งห้าห้า เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่าย สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้ทั้งสองระบบ คือทั้งใน Market ของผู้ใช้ระบบ Android และใน App Store ของผู้ใช้ระบบ iOS ของ iPhone เมื่อดาวน์โหลดแล้วผู้ใช้จะต้องทำการสมัครโดยกรอกข้อมูลรายละเอียดตามที่ระบุทั้งหมด และยืนยันความถูกต้อง จากนั้นระบบจะส่งรหัสผ่านเข้ายังเครื่องของผู้ใช้ เมื่อใส่รหัสเรียบร้อยก็จะสามารถโทรด้วยเสียง หรือพิมพ์ข้อความด่วนแจ้งเหตุ หรือขอความช่วยเหลือเข้ามาได้ โดยผู้ใช้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งนี้ระบบการทำงานเมื่อมีการแจ้งเหตุเข้ามา ทั้งชื่อ เบอร์โทรศัพท์ หมายเลขหนังสือเดินทาง รวมถึงตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบัน จะถูกส่งเข้ามายังมอนิเตอร์ของระบบ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ้าหน้าที่จะสามารถระบุตำแหน่งของผู้แจ้ง รวมถึงชื่อและตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ผู้แจ้งมากที่สุด และจะดำเนินการแจ้งต่อให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่ในสังกัดตำรวจท่องเที่ยว และตำรวจภูธรเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ เพื่อทำการช่วยเหลือในระยะเวลาอันรวดเร็ว หากเป็นกรณีผู้ใช้มีการโทรด้วยเสียงผ่านเข้ามาในระบบ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รับสายสนทนาด้วยภาษาหลัก เช่นภาษาอังกฤษ จีน และภาษาอื่นๆ หากไม่มีเจ้าหน้าที่หรือล่ามในภาษาจำเพาะในขณะนั้น ระบบก็สามารถส่งต่อไปยังล่ามผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา ซึ่งอยู่ที่ใดก็ได้ เพื่อทำการสนทนาด้วยเสียง หรือทั้งเสียงและภาพผ่านระบบ FaceTime ได้ทันที สำหรับแอปพลิเคชัน หนึ่งหนึ่งห้าห้า นี้ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยคนไทย ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวที่มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดี ปัจจุบันยังคงอยู่ในระยะทดลองใช้ และได้เริ่มทดลองใช้ที่จังหวัดภูเก็ตเป็นครั้งแรก ขณะนี้ผ่านมาเป็นระยะเวลากว่า สอง เดือนเศษ ผลที่เกิดขึ้นนั้นพบว่าได้รับการตอบรับจากผู้ใช้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี เกือบทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวส่งข้อความเข้ามา เจ้าหน้าที่จะสามารถช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว และนอกจากแอปพลิเคชันนี้แล้ว ยังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่นำมาใช้ คือวิทยุสื่อสารระบบดิจิตอลของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาส่งสัญญาณ ลดปัญหาคลื่นรบกวนและข้อจำกัดด้านระยะทางในการส่ง เจ้าหน้าที่สามารถรับและส่งคำสั่ง รวมถึงรายงานผลการปฏิบัติได้ตลอด ไม่ว่าอยู่ในพื้นที่ใด ขณะเดียวกันผู้บังคับบัญชาระดับสูง สามารถเข้ามาสั่งการผู้ปฏิบัติได้โดยตรง ถึงแม้จะอยู่ระหว่างเดินทางในต่างประเทศก็ตาม
วิทยุระบบดิจิตอลนะครับก็คือใช้กันในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจสภ.ต่างๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็เป็นวิทยุระบบใหม่นะครับก็คือไม่ได้ใช้คลื่นสัญญาณวิทยุนะครับแต่ใช้เป็นคลื่นผ่านสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหมดข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางนะครับทางผู้บังคับบัญชาที่อยู่ทางกรุงเทพอยู่เชียงใหม่หรือแม้แต่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถวิทยุเข้ามาแล้วก็พูดคุยสั่งการ กับ ตัวเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้นะครับ
ทั้งนี้ในอนาคตหากผลการทดลองใช้ทั้งสองเทคโนโลยีมีผลสรุปว่าช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็อาจจะมีการนำไปใช้ในเมืองท่องเที่ยวอื่นๆทั่วประเทศ
คิดว่าระบบนี้จะเป็นระบบที่นำร่องนะครับถ้าเกิด เกิดผลสัมฤทธิ์ที่น่าพอใจเนี่ยอาจจะมีการนำไปใช้ในจุดท่องเที่ยวสำคัญทั่วประเทศนะครับหรืออาจจะใช้ทั้งประเทศก็เป็นได้
ทีมข่าวอันดามันทีวี ดอทคอม รายงาน ทางผู้ประกอบการและภาคธุรกิจคงจะอุ่นใจขึ้นไม่น้อย ถึงแม้ว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวจะอยู่ในช่วงทดลองใช้ก็ตาม แต่เราก็เชื่อว่ามันจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวได้ หากยิ่งได้ขยายไปยังจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆด้วย ก็คงจะดีไม่น้อย ช่วงนี้ไปติดตามบรรยากาศช่วงสงกรานต์ของจังหวัดภูเก็ตที่เกิดขึ้น เริ่มต้นที่บรรยากาศสงกรานต์ที่พื้นที่อำเภอกระทู้กันก่อนเช่นที่ซอยบางลาหาดป่าตอง ซึ่งเป็นจุดเล่นน้ำตามที่จังหวัดกำหนด ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง เมษายน มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติออกมาเล่นน้ำจนล้นซอย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตองต้องเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกการจราจร เพราะตั้งแต่ถนนราชอุทิศ สองร้อย ปีไปตลอดจนถึงถนนทวีวงศ์ตลอดทั้งสาย การจราจรติดขัด ภายในซอยบางลาผู้ประกอบการมีการตั้งจุดจำหน่ายปืนฉีดน้ำและอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงน้ำสำหรับเติมปืนฉีดน้ำ ทำให้มีเงินสะพัดในช่วงดังกล่าวเป็นจำนวนมาก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ทำตามระเบียบปฏิบัติในการเล่นน้ำสงกรานต์ แต่งกายมิดชิดและสวมใส่เสื้อลายดอกออกมาเล่นน้ำสงกรานต์ ขณะเดียวกันเทศบาลเมืองป่าตองได้จัดงานสงกรานต์ On the Beach ที่บริเวณเวทีชั่วคราวข้างป้อมตำรวจสายตรวจบางลา โดยมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นางเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์นายกเทศมนตรี นางสาวอโนมาวงใหญ่ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต ร่วมลั่นฆ้องเปิดงาน และร่วมสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้กิจกรรมบนเวทียังมีการประกวดนางสงกรานต์ซึ่งมีสาวสวยเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก ส่วนบรรยากาศบริเวณชายหาดมีนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำสงกรานต์และทำกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก ทางเทศบาลเมืองป่าตองมีการก่อเจดีย์ทรายขนาดใหญ่ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพ ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามในปีนี้จังหวัดภูเก็ตได้กำหนดจุดเล่นน้ำไว้ เก้า จุดใน สาม อำเภอ ที่อำเภอเมืองได้แก่สะพานหิน ศูนย์การค้าลามไลท์ หาดกะตะ หาดกะรน ซอยตาเอียด ที่อำเภอกะทู้ได้แก่ซอยบางลาหาดป่าตอง ที่อำเภอถลางได้แก่หาดสุรินทร์ อุทยานแห่งชาติสิรินาถ หาดไม้ขาว ซึ่งพบว่าทุกจุดมีนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำเป็นจำนวนมาก ต่อด้วยบรรยากาศสงกรานต์ของอำเภอเมืองภูเก็ต เราจะไปดูกันที่วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลอง ที่นี่เองเต็มไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยว มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะร่วมสรงน้ำรูปหล่อหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อช่วง และหลวงพ่อเกื้อม ที่เทศบาลตำบลฉลองอัญเชิญขึ้นรถบุปชาติแห่รอบตัวเมือง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมสรงน้ำ ก่อนที่ทั้งหมดจะไปร่วมยังซอยตาเอียดหมู่สี่ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสงกรานต์ของชาวตำบลฉลอง และร่วมเปิดงานมหาสงกรานต์อย่างเป็นทางการอีกครั้ง โดยมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตร่วมเปิดงาน ซึ่งภายในซอยตาเอียดตั้งแต่ช่วงเที่ยง มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปิดถนนทางเข้าออกทั้งสองฝั่งเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้เทศบาลตำบลฉลองยังได้จัดงานวันผู้สูงอายุและวันครอบครัวประจำปี มีบริการตรวจสุขภาพฟรีผู้สูงอายุ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ รดน้ำขอพรพระสงฆ์ รวมทั้งมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สูงอายุ สุดท้ายไปดูที่กิจกรรมของภาคเอกชนกันบ้าง มีหลายภาคธุรกิจจัดงานบุญเนื่องในวันสงกรานต์ขึ้น เช่นที่ห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่ช่วงเช้ามีการทำบุญถวายภัตตาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจากวัดอนุภาสกฤษดารามหรือวัดเกตโฮ โดยมีนายประพฤติสายวัฒนาสุข ผู้จัดการสาขาภูเก็ต พนักงานและลูกค้าผู้ใช้บริการมาร่วมถวายภัตตาหารเป็นจำนวนมาก ก่อนที่ช่วงบ่ายจะมีการถวายเงินบริจาคร่วมสนับสนุนกองบุญศึกษาธรรมะ เป็นเงินจำนวน สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแก่วัด ก่อนจะมีการสรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระภิกษุสงฆ์ รวมถึงสรงน้ำสามเณร เก้าสิบเก้า รูป ซึ่งบวชภาคฤดูร้อนเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งภายหลังพิธีสรงน้ำสามเณรทั้งหมดได้รับอนุญาตจากพระชั้นผู้ใหญ่ให้เล่นน้ำสงกรานต์ได้ภายในจุดดังกล่าว เพื่อคลายจากความเครียด หลังจากที่ทั้งหมดได้รับการอบรมและปฏิบัติตามพระวินัยอย่างเคร่งครัดมาอย่างต่อเนื่อง ภายหลังเข้ามาบวชเรียนภาคฤดูร้อน โดยสามเณรทั้งหมดต่างเล่นน้ำอย่างสนุกสนานตามประสาเด็ก ภายในเต็นท์ที่กำหนด ซึ่งเจ้าหน้าที่ของห้างได้นำสายฉีดน้ำขนาดใหญ่ฉีดกระจายเข้าไปยังเต็นท์ที่สามเณรนั่งอยู่ จนต้องลุกขึ้นเล่นด้วยความดีใจ สามเณรบางรูปนำน้ำไปสาดผู้ช่วยเจ้าอาวาส และพระลูกวัดเปียกปอนไปด้วย สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับผู้บริหาร พนักงาน และลูกค้าผู้ใช้บริการห้างเป็นอย่างยิ่ง หมดเวลาของรายการ อันดามันทีวี ดอทคอม ขอให้ทุกท่านเต็มเปี่ยมด้วยกำลังใจ มุ่งมั่นทำงานอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จดั่งพรที่ผู้มีพระคุณของท่านได้ให้ไว้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.